บน
พาด
อุ้ยคลิปเพิ่นหลายกระดอเนาะ
พาด
อุ้ยคลิปเพิ่นหลายกระดอเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้
สวัสดีอีกรอบ สวัสดีอีกรอบหนึ่งตอนค่ำๆ
อันนี้เตรียมขึ้นไลฟ์สดนะค
คลิปเพิ่นได้
เขา
ะ
หลายว่าสันหาหก
ทำไงเนี่ย
ฟาดฟาดนั่งนั่งอัพยังเกาะ
นางอับสลามมีหลายท่า
อับสลามมันอับสลาม
จะ จะบอกท่าที่หนึ่งท่าซ่อนหวก
เออ <laughs> อันไหนหูหางกระดิ่งมันยังไงนะ
ท่าที่สองความเท่าเดินดง แล้วก็
ถ้าถ้าถ้าดูหวกด้วย ฟาร์มเสร็จแล้วก็มาดู
แล้วอะไรนะงูหางกระดิ่งมันทำยังไงนะ เออ
สองสาวกับหนึ่งเท่า
ฮะ
อหย่างวะบ่ขึ้นเด้อมื้อนี้ <laughs> คือวางสั่น บ่ได้เด้บ่ได้เด้
อันนี้พี่มังกรเป็นตากล้องนะคะ ใช่ไหม โอ้ ให้พึ่งนะคะ
สีมีนา นี่คือห้องของฉันจำไว้ว่าเราแค่แกล้งทำเป็นสามีภรรยา คือว่าจังสัน
ถ่ายแบบเลยพี่มังกรถ่ายให้น้องด้วย แป๊บนึงนะใส่เก็บเส้นเหนียวก่อน
ฟาด
เขาเฮ็ดจังไดจังสิออกคือคิวแท้
ตะอย่างเดียวค่ะ
ตอนนี้สิทธิ์พี่ค่ะกำลัง ออกไลฟ์สดนะคะ เก็บสัญญองเนาะ เซได้หอสิบนาทีบ่นอ
ถ่ายแบบถ่ายแบบ ไปถ่ายอยู่ไหน
บ่ได้แล้วโอ้
<laughs>
โอ้
เอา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 
โอ้โอ้
ว่าใส่ดีป่ะนี่
พี่กับน้องนะคะเขาถ่ายรูปให้กัน เอาแบบแนวตั้งเอาแบบแนวตั้งอะ
เอาตั้ง
แนวตั้งอะ
ยังไง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ฮะ
มาเดี๋ยวพี่ให้ทำนี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้
แม่ของ
นี่
แป๊บนึงนะน้องเอ็กซ์ก่อน
เอ้ย แม่เจี๊ยบฟ้อนลำท่าซ้อนห่วงนะคะ <laughs> เออเออที่ได้ยอมไหมเนี่ย
สอนแล้วก็มาเบิ่ง
บ่ยอมค่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวให้หน้าปากแล้วก่อน
ให้รุ่นมาพากันกินข้าวมาจะป้าพากันเสยเรื่อยๆอยู่แล้วว่ะ ไอ้บอกไปกินโลดสามตายายบอกแล้วว่าไปกินโลดสามตายายว่ะ
ไม่เตือนมาแล้วนะคะ
โอ้ยใส่เส้นใหม่ก็นะ
ไหนไปดูรูปกันค่ะ ไหนพี่แอนขอดูรูปที่ด้านหน่อย โอ้ ไหนเลื่อนหน่อย ปาดขึ้นลิงแต่ว่า <laughs>
เราเขียนไม่เป็นอ่ะ
ทำอะไรเอ่ย น้องปิดไว้ดีๆ ตอนฟังเพลงตาเวนแยงตา แม่นอย่างนอ ทำอะไรนอ เป็นความลับใช่ไหมคะ
จักอีหยังเป็นอีหยัง
<laughs>
อือ มันติดกันนะมันโดนกาว
ทำอะไร ทำอะไร สุขสันต์วันพ่อโอ้ ทำคลิป ทำอะไรเซอร์ไพรส์พ่อภูเนาะวันนี้เนาะ
เอ้ามาเขียนมาเขียน สุขสันต์วันพ่อเขาเขียนไม่เป็น
ทักทายสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการกันแล้วกันเด้อครับผมเคศรีวิไลนะครับมารายงานเนี่ยรายงานตัวน้ำพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปลองจังหวะ ฟอนจักบาทจักใจนะครับ วันนี้ได้รับบทบาทคือพี่ว่าปูคือเก่านะครับ ต่อจากผู้ดาอาจารย์ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พวกเข้าบ้านศรีวิไลกันแล้วกันเด้อครับผม
เขียนอะไรเนาะ พ่อมา พ่อมา
ยัง
มาเป็นเมียน้อยของไทยสา
ยังไม่ได้เขียน อย่าเพิ่ง วาดรูปแข่งกัน
รับรองดีเบิดทุกอย่าง
ก่อนที่
อยากได้หยังอายสิหา ถึงอายมีเมียระดับอาเฮียยังได้สบาย
น้องที่เราจะทำอะไรเอ่ยเราจะพาไปดูสิพี่ไลฟ์สดกันนะคะ
ความรัก แค่แค่ แค่เอาสอง คน
อ่า
ลุกขึ้นมาอยู่มาแล้วมาฟ้อนซอยกันเด้อครับผม เป็นเมียน้อยของอ้ายแล้วจะดี ไม่ต้องมีก็ได้ชายหมื่นแสน อายคนเดียวก็เทียบกันวิมานแมนอากินแผ่นแข็งพอปานปอบเราสองเฮา เว้าเพื่อนอายชายไหนจะเทียมทัน ตอนขึ้นสวรรค์สิลงห้องลงหอเบาเบามีอายแล้วบ่ผิดหวังดอกหน้านงเยายิ้มนำทุกคราวทุกครั้งที่ได้ เจอ ขอแค่เธอยอมเป็นเมียน้อยอาย เงินใช่ไหมจะแบ่งมาให้แน่นอนเมื่อเมียเธอจะลอยมาร่วมหลับนอนจะทำให้งามงอนเมียน้อยอายจนพอใจ เด้อเด้อเด้อ คนคืออายมันหายากจักหน่อย
คนคือไอหายากจักหน่อย
คนคืออายมันหายากจักหน่อย เว้าค่อยๆหรือเบาๆหน่อยๆแต่ใจอยาก
ไป
ให้อยากทิ้งนั้นบ่แม่นนิสัยกอดกันไว้ทิ้งเสียเมียหน่อยเว้าจ่อยๆฝากใจสักซื่อเว้าซื่อๆกันจะได้ฮักแล้วบ่แน่แน่นอน
เอาล่ำแล้วทางนั้น
เขาเดินยังไงทำเท่าเดินชมเนี่ย
แน่นอน
เฮ้อ
ทำเท่าเดินชมเดินยังไงเนี่ย
เฮ้อเฮ้อ
เมียหลวง
เอาเอา
แต่จะควงออกมาออกมา
แต่ว่าเราคุยยังไงเราฟอนอ่อนๆเนาะ
ไอ้ ยกเลยคือของจากอกจากใจ
ค่ะ
ที่ว่าให้เมียน้อยของไอ้หน่อยอก
ของอ้ายหน่อยอกน้อยใจ
แหวนนาฬิกา
เฮ้อ เฮ้อ
แบรนด์เนมไอ้หาให้เมียหลวงเงินใดคำใดเมียน้อยไอ้
จะไม่ได้
คือกัน
ไปหายายรุ่นปะไปสวัสดียายรุ่นปะ
สวรรค์นั้นมีจัก
เฮ้อ
ไอ้ที่จองไว้ให้คือว่าทางเมียหลวงไอ้ก็ฮักสำคัญ
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ หางเมียหน่อยเอ้า
ทำมาทำมาทำมา
หางเมียหน่อยแล้วก็ซ้ำพันนี้
จะทำ หากได้
มาเป็นแม่น้อย
ค่อยไอ้ค่อยๆมอง
เมียโอ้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 
เอาพวกเกรงใจชุดเนาะท้าเต้น
เป็นแบบละมงเล่า ใส่ตุด
หัวต้องไปด้วยอ้าวทำไมเขาต้องกำกับปั้นอย่างนี้ด้วยน่ะไม่ไม่เข้าใจ
แน่นอนหากเจ้าให้เขาเมียหลวง
จ้าตัวตัวนะ
พวงออกออกมา บ่ได้ อายยกเลย
โอ้ยพี่
ของจากอกจากใจ ที่ว่าให้เมียน้อยก็อายหน่อยอกน้อยใจ
บ่มี ambulance นะคะแถวนี้
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้
เมียหลวงเงินใดคำใดเมียน้อยไอ้ได้คือกัน สวรรค์นั้นมีจัก
เอ้าบัดนี้
ไอ้สิจองไว้ให้คือว่าทางเมียหลวงไอ้ก็ฮักทำมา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 
เมียหน่อยแล้วก็ซ้ำแผ่นดิน
หากได้
เออเออเออ
เป็นเมียน้อยไอ้ที่ไหว
เออเออ
ค่อยๆไอ้สิบอกค่อยๆมองเจ้าไว้ เมียหลวงเออ
ดูแม่เจี๊ยบเดินดูแม่เจี๊ยบเดินให้ดู <laughs> มันเป็นกบ <laughs>
น้องครับบรรยากาศข้าวเด้อ
แม่เจี๊ยบก็ทำเป็นใช่ไหมคะเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เล่นเล่นเฉยๆใช่ไหมคะ เออ ดูดูที่ดาดู เอาเฮ็ดเบิ้งบัดดิ
สวัสดี ขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันเออครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้พวกเรามาหญิง
เฮ็ดอย่างนอ
ต่อมาอาย
ข้างนี้ทำไง
ซ้อม
ถือว่าคนนอก
น้องทำอย่างนี้ เอามือชิดๆข้างใน เอาเอานิ้วสามนิ้วชิดกัน เออ นั่นแหละ แล้วก็เอานิ้วโป้งนี่
สิสัวดีปานใด
เออ เอาบัดนี้ล้ำบัดนี้
พี่กับพี่
เออ นั่นแหละ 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 แล้วก็เดินอย่างนี้
ผัวเจ้า เศร้าขึ้นหลายเสดอลา ใจไอ้ไปตามภาษา
สวัสดีค่ะ ยายเพชรมาแล้ว สวัสดีค่ะ
อะไรนะพี่ไอ้มา
น้องเมียมี
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
พี่บ่ได้เอาใจมันนอกนอก
อ่อนๆอ่อนๆเออ นั่นแหละ แต่ว่าอ่อนๆ
ผัวที่เราเจ้าสู้ กับหูอยู่แต่นั้นดน
เอามาคือเขียดแข่ง
สัวเจ็ดที่ ดีเจ็ดหน อย่าบ่นเลย น้องนี้
เอา
แม่เจี๊ยบไปใส่แล้ว
เอฟ ซี โอ้
ถึงชั่วของผัวของเธอเด้อลา
เฮ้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 
บ่ฮู้ที่ว่าไอ้หักลูกเมียซ้ำได้ มีเจ้าผู้เดียวหูจักไอ้ก็ไผ รู้ซึ้งถึงใจความในสามีภรรยา
อ่อนๆฟันอ่อนๆ
คนสาว่าผัวเจ้าที่เราเจ้าสู่ เป็นหัวหัวงูแถมยังดื่มเหล้าเมายาผู้ชายกินเหล้าเจ้าสู้ถือเป็นธรรมดาจะเกียจะผมเด้อล่ะจะเป็นแม่ค้ากับผัวดอกคือ เก่า โอ้นั้นน้องหินของพ่อแม่โอ้นั้นเราหินของพ่อแม่ขอ
ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แม่วิ่นเลย
แฟนของก้อนก่อนละใครละขอละงานกินควายว่างกันสามีภรรยาคอยปกป้อง
โอ้ ดูดูอายุแม่ด้วยลูก
ผัวเมา
อย่าดมอย่าดม
เหตุผล
อย่าดมต้องเข้าแล้วเนี่ย
สมองสับสนคิดไม่ตก
แล้วแม่วิ่น
ไป รอรับชมในไลฟ์สดต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
หาทางออกบ่ได้